มีหลายคนนะครับสงสัยว่าทำไมบางคนถึงมีสัมผัสพิเศษทำไมบางคนเขาถึง สามารถจะอย่างรู้ความคิดคนอื่น สามารถจะรู้ดวงชะตาคนอื่น ทั้งที่ไม่ได้เรียนดูดวงมานะครับ หรืออย่างคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยทำไมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถึงมีสัมผัสพิเศษ ถึงมี sixth sense หรือว่าบางทีเพียงแค่เห็นหน้าก็สามารถจะรู้ว่าคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะฮะอันนี้มันมีเครื่องหมายพิเศษนอกจากกากบาทกลางฝ่ามือนะครับแต่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนนะครับและคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปจะกลับได้ร่วมสร้างบุญวาสนาบารมีกับผมนะครับคือสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเราไปชุมนุมกันที่นู่นนะครับไปสร้างบุญสร้างบารมีกันนะครับก็ตอนนี้ก็ ค่อยๆทยอยไปกำลังหางบสร้างผนังศาลาอยู่นะครับแล้วก็พระประธานหน้าปกนะครับก็คาดว่าปลายปีที่จะมีงานบวงสรวงตอนธันวาก็ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนเขาก็สงสัยว่าทำไมบางคนเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษเรารู้ได้ยังไงว่าเขามีสัมผัสพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะรู้ได้ไหมว่าเราสามารถมีสัมผัสพิเศษหรือสามารถจะทำนายทายทักหรือบางทีเราแค่ เห็นหน้าเขาเราสามารถจะรู้ว่าคนนี้เขามีความคิดอะไรกับเราหรือมี ความรู้สึกยังไงกับเรานะฮะถ้าบางคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับหรือว่าบางคนไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือแต่มีเครื่องหมายนี้นะครับก็สามารถจะบอกได้นะครับว่า คุณไปจับมือเขาหรือคุณแค่เห็นหน้าเขาอะไรเงี้ยคุณก็สามารถรู้ความเป็นไปของตัวเขาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับว่าเป็นเครื่องหมายแบบไหนนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายที่ ดูกันได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ เส้นที่ผมบอกนี่นะฮะคือเรียกว่าเส้นสมาธินะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับจะอยู่ใต้นิ้วชี้นะครับก็คือจะเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้ไปนะครับจะเส้นบางเส้นสั้นเส้นสวยก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเส้นอันนี้นะครับคือจริงๆเขาก็เรียกว่าเส้น attention line ครับเป็นเส้นที่ทำให้เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจหรือฝักใฝ่หรือมุ่งหวังที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีจิตใจที่มั่นคงนะครับก็คือง่ายๆว่ามีความใฝ่อะไรมุ่งมั่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่ถ้ามีเส้นนี้แล้วเนี่ยคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือจะสังเกตว่าเป็นคนที่มันมีความมุ่งมั่นนะฮะและเป็นความที่ว่าแน่วแน่ไม่หวั่นไหวนะครับ เมื่อเวลาเจออุปสรรคปัญหาอะไรพวกนี้เขาจะมีความ ต้องการเอาชนะปัญหาอุปสรรคให้ได้นะครับแม้ว่าบางทีมันจะมีความรู้สึกท้อบ้างแต่ก็จะยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จอยู่นะครับดังนั้นถ้าท่านผู้ใดนะครับมีเส้นสมาธิลึกยาวและสวยเนี่ยแสดงว่ามีความมั่นคงแน่วแน่ในทางจิตใจสูงนะครับอันนี้ก็คือคำว่าความ ลึกยาวหรือสวยเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันก็คืออยู่ที่ลายเส้นของแต่ละคนนะฮะอันนี้ก็ลองไปดูกันแต่ว่าถือว่าถ้ามีแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นหรือว่ามีสมาธิดังนั้นถ้าหาก คนที่มีเส้นนี้นะฮะเส้นสมาธิเนี้ยสามารถจะปฏิบัติสมาธิหรือปฏิบัติธรรมะแล้วเนี่ยสามารถจะทำให้จิตนิ่งได้จิตสงบได้และจิตสว่างได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีเส้นนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยควรจะมีเส้นนี้กันทุกคนไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาหรือบางคนจะมีทั้งสองเส้นเลยทั้งสองมือเลยนะบางคน อย่างของผมเนี่ยมือซ้ายมีเส้นหนึ่งแต่มือขวามีสองเส้นก็เกิดมาจากว่าโอเคอดีตชาติอาจจะมีปฏิบัติมาแต่พอปัจจุบันก็ได้มีการปฏิบัติมากขึ้นอะไรเงี้ยนะมันก็มีความ คล้ายๆว่ามีจิตใจที่แน่วแน่มากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นมันก็เลยเพิ่มเบิ้ลขึ้นมาตรงนี้นะบางคนก็จะมีเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะฮะ อย่างเงี้ยนะก็มีเบิ้ลขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มียิ่งมี2เส้นหรือ3เส้นเนี่ยคู่ขนานกันไปเนี่ยก็จะทำให้ว่าสามารถจะมองเห็นหรืออย่างรู้จิตใจของผู้อื่นได้นะครับแล้วก็โดยที่บางทีไม่ต้องไปแบบว่าไม่ต้องไปดูวันดงไม่ต้องไปดูดวงดูวันเดือนปีเกิดไม่ต้องไปดูลายมือเลยนะครับบางทีแค่หยิบ ดวงเข้ามาหยิบทำเป็นเอาวันเดือนปีเกิดเข้ามาอย่างนั้นแหละหรือบางทีเอาหน้าตาเข้ามาอย่างนั้นแหละหรือว่าเอาแค่จับดูมือเขาเฉยๆไม่ได้อะไรให้แบมือก็แบมือก็เพื่อต้องการจะไม่ต้องการแสดงตัวตนว่าตัวเองมีอะไรเนี่ยก็แค่ว่าบางคนที่มีการประกาศฝ่ามือนะครับบอกขอดูมือหน่อยสิอะไรเงี้ยก็แค่ เขาต้องการแค่ว่าให้แบมือเฉยๆแต่จริงเขาไม่ได้ดูในมือเท่าไหร่หรอกฮะเขาก็แบบขอดูเป็นพิธีเท่านั้นแหละเขาก็สามารถจะ ทายออกมาได้แล้วนี่ฮะแต่ก็จะลึกกว่านั้นบางทีเขาก็ไม่ทำนายไม่บอกนะฮะเพราะว่าบางครั้งก็เป็นตาม ดวงชะตาหรือเป็นความลับสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนเขาก็ไม่บอกนะฮะยิ่งถ้าเกิดสมมติคนเนี้ยยิ่งได้ปฏิบัติ ธรรมะแล้วเนี่ยก็จะยิ่ง เข้าถึง ธรรมะได้เร็วขึ้นด้วยดังนั้นคนที่มีอย่างนี้สองเส้นหรือเงี้ยควรจะยิ่งปฏิบัติธรรมะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเดินเลยนะครับเพราะว่า จะเป็นคนคือคนที่มีอย่างนี้นะฮะคือบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความเมตตากรุณานะฮะมีความยุติธรรมประจำใจเลยนะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นคนที่ว่าจะไปหลอกลวงหรือโกงใครนะฮะดังนั้นคนที่มีเส้นสมาธินี้ก็คนที่มีกระบะกามากลางฝ่ามือก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นสมาธินี้นะครับดังนั้น ถ้าบางคนไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสคุณนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเรื่อยๆเดี๋ยวเส้นนี้มันจะเกิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเรามีเส้นสมาธิอยู่ในมือเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนก็จะมีเส้นสมาธินี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาหรือว่ามีทั้งสองมือนะครับจะมีเส้นเดียวหรือ2เส้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเส้นบางเส้นหนาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีนะฮะเพราะว่าเส้นพวกนี้มันเกิดจากบุญวาสนาเก่านะครับแล้วก็มาปฏิบัติต่อบางคนบอกมือซ้ายไม่มีมีมือขวาแปลว่าในอดีตเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ปฏิบัติอะไรมานะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณก็มาสนใจเรื่องธรรมะเพราะบุญบารมีเก่าที่คุณมีกากบาทนั่นเองแล้วคุณก็นั่งสมาธิเพิ่มขึ้นสวดมนต์นั่งสมาธิจนสมาธิคุณมีมากขึ้นเมื่อคุณมีเส้นหนึ่งแปลว่าคุณก็มีพลังสมาธิเยอะขึ้นไปแล้วถ้าเกิดคุณมี2เส้นก็แปลสมาธิคุณเริ่มนิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆคุณสามารถจะ ทำนายทายทักหรือสามารถจะมองหน้าคนแล้วรู้ว่าเขาคิดอะไรกับคุณยังไงอะไรเงี้ยนะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นสมาธิที่สัมผัสพิเศษขึ้นมาโดยบังเอิญครับหลายหลายคนก็บอกว่าอยากจะรู้ว่างั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทำไมไม่เห็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยไม่ถูกไม่มีลอตเตอรี่ไม่มีโชคลาภเลยอันนี้มันก็เป็นเพราะบุญวาสนาหรืออาการทำทานใน อดีตชาตินะครับว่าคุณได้มีความตั้งใจในการทำทานโดยบังเอิญบ่อยๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้สร้างบุญโดยบังเอิญและก็ไม่ได้บังเอิญทำกับพระ รูปที่เป็นพระอรหันต์มันก็เลยยังไม่ส่งผลรางวัลที่1แต่บางคนบอกเราก็ไม่รู้หรอกอดีตชาติเราได้เคยทำบุญหรือกับพระอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเรายังไม่เคยถูกเลยและชาตินี้เราอยากจะมี โชคลาภแบบบังเอิญละเราสามารถจะทำได้ไหมนะฮะก็สามารถจะทำได้โดยการที่ว่าสมมุติถ้าเรา เดินไปเจอ พระสงฆ์กำลังบิณฑบาตอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเราเห็นปุ๊บ เราในมือเราอาจจะซื้อกับข้าวมาที่เราจะกินเองนะแล้วพอดีเราเดินถือมาปุ๊บเห็นพระสงฆ์กำลังบิณฑบาตเราไม่มีความลังเลไม่รอช้ารีบนำข้าวนั้นกับข้าวอาหารนั้นที่เราจะซื้อไว้กินเพื่อตัวเรานะรีบวิ่งไปหรือรีบเดินไปก็ได้ไม่ต้องวิ่งนะฮะเดินไปแล้วปุ๊บรีบใส่บาตรโดยที่ไม่ลังเลเลยแล้วก็ไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะอดข้าวนะก็คือค่อยไปว่ากันทีหลังไปถึงปุ๊บเราศรัทธารูปพระสงฆ์รูปนี้ที่มาบิณฑบาตเราก็ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วเราก็ใส่บาตรตอนที่ขณะใส่เนี่ยก่อนใส่เรามีความปิติเราถึงเดินเข้าไปขณะใส่เนี่ยไม่ต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่อะไรนะฮะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องสนใจเรื่องถ่ายรูปเลยคุณไปถึงปุ๊บคุณตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่งๆเพื่อให้มันเกิดพลังแล้วคุณก็ใส่บาตรเข้าไปพอใส่บาตรเสร็จคุณตอนที่คุณรับพรให้คุณตั้งใจว่าวันนี้ดีใจวันนี้โชคดีโหดีใจได้ใส่บาตรพระอะไรอย่างเงี้ยนะตั้งจิตอย่างนี้ปุ๊บบุญมันจะทวีคูณขึ้นนะครับทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อถึงเวลาที่บุญมันเต็ม ในชาตินี้แหละฮะมันจะตอบแทนในชาตินี้เลยคนโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทำบาปรับเลยทำบุญก็รับเลยเหมือนกันดังนั้นคุณได้เปรียบในข้อนี้คุณก็อาศัยข้อนี้ในการที่มันจะสร้างผลหรือให้กับคุณในชาตินี้โดยการที่คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วเมื่อไหร่ที่บุญคุณมันเริ่มเต็มเนี่ยเขาจะให้โบนัสเป็นช่วงๆอย่างเช่นคุณทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วพอมันคนเห็นคนมาขายลอตเตอรี่คุณสงสารคุณก็ช่วยซื้อเขามันก็จะถูกรางวัลใหญ่โดยบังเอิญซึ่งอันเนี้ยผมเคยพิสูจน์จากตัวที่ผมทำแล้วนะมันก็มีอะไรแปลกๆมาอย่างนี้จริงๆนะฮะแต่พอช่วงหลังเนี่ยพอเราย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ในหมู่บ้านมันก็ไม่ได้มีแบบพระอะไรมาแบบที่บังเอิญมาเจอบ่อยๆนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำก็เลยไปทำสังฆทานบ่อยๆแต่ทำสังฆทานมันก็เลยไม่ได้บังเอิญเหมือนกับใส่บาตรก็ยังไม่มีโชคลาภเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นอันนี้ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับขอขายของแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้เทียนหอมชานเดิลกับเทียนหอมชานนะครับจากขายถึง 100% ผมใส่น้ำมันเสกลมผงลงไปด้วยเพราะผมผลิตเองนะครับรับประกันได้ผมใส่น้ำมันเสกแน่นอนนะเราจุดอธิษฐานจุดขอพรเราจุดในห้องพระจุดนั่งสมาธิได้นะครับตอนนี้เทียนหอมชานเนี่ยชุดคณะทรัพย์ก็จะมีตะกรุดพลอยเสกนะฮะ มหาลาภนะครับแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศนะจุดอธิษฐานจุดถวายพรขอพรพระได้ข้างเทพได้เลยนะอันนี้ก็จะมีแถมลูกแก้วพญานาคให้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดใครจะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนสินค้าของผมนะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปก็ขอให้ผลบุญนี้ช่วยทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภลองไปพิสูจน์กันดูนะครับขอบพระคุณครับ